ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศก็บ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอช้ยบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็มาอยู่ที่บ้านนานกเขียนเนาะ ก็พอดีมี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะได้เงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอเนาะก็เพิ่นก็ชื่อพ่อเพ็งแม่มุกเนาะที่เพิ่นอยู่ อเมริกาเนาะได้ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ซื้อ ข้าวสารแล้วก็พวก มาม่าปลากระป๋องพวกนม แล้วก็ชุด เข้าโรงเรียนเนาะของน้องเพิ่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิพาไปรับชมพร้อมๆกันกับบ่าวแอเลยเด้อก็ก่อนอื่นก็ ขอขอบมกขอบใจทางพ่อเพ็งแม่มุกหลายๆเด้อที่ได้โอนเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอได้ซื้อของให้ น้องเพิ่นเนาะแล้วก็ เป็น จะเป็นพวกปึ้มแหน่แล้วก็เป็นพวกบิกแหน่เนาะพี่น้องเนาะไว้เขียนแล้วก็มีชุดเข้าโรงเรียนแหน่เนาะ ก็มีรองเท้านำเนาะแล้วก็มีข้าวสารพวกนมพวกปลากระป๋องมาม่านำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็มาฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะก็เดี๋ยว เข้าไป สอบถามเรื่องราวนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ โดยสบายดีเด้อสบายดีโดย ไปทางใดหมดน้อมื้อนี้เนาะ <laughs> เอ
หาอยู่หากินนี่แหละ
ออยู่แต่สองแม่ลูกเนาะบัดนี้เนาะ
หา อยู่แต่สองแม่ลูกผู้น้องน้อยก็ไปโรงเรียน
อืม เออ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็ไปทางใด
ไปหาอยู่หากินหา
เออ เหลือแต่สองคนเนาะบัดนี้เนาะ
ได้
ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ได้ซื้อ ไอ้ข้าวสารแน่เนาะแล้วก็มาม่าปลากระป๋องมี ขนมไหมเนาะแล้วก็ อุปกรณ์การเรียนของน้องเนาะก็มีเป็นรองเท้าของน้องเพิ่นแหน่ แล้วก็พวกปึ้มแล้วก็มีชุดขาวเนาะมาให้น้องเพิ่น ชุดขาวเสื้อขาว แต่บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิใช้ได้หรือบ่นะ โดย นี่ก็เป็นชุดขาว แต่ละน้องเพิ่นก็บ่อยู่เนาะเพิ่นไปโรงเรียนแหละ แม่นบ่แม่
แม่นละ
อืม เพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำ รองเท้าเพิ่นก็เนาะแต่บ่ฮู้ว่า พ่อแอก็กะๆเอาเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิใช้ได้หรือบ่ รองเท้าเรา อ่ะไว้นี่ก็ได้อ่ะโอเค ก็ เงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินของพ่อเพ็งแม่มุกเนาะที่เพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะที่ได้ฝากเงินมาให้บ่อย จำนวนหนึ่งนะฮะบ่าวแอซื้อของซื้อหยังให้น้องๆเพิ่นเนาะ ก็อยากให้แม่อวยพรให้ พ่อเพ็งแม่มุกหน่อยเนาะ
ขอขอบคุณคุณพ่อ มุก
เว้าดังๆก็ได้
หรือมีบุญคุณได้มาช่วยพวกลูก คนทุกข์คนยากก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
โดย
ลูกขอสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ร่ำขอให้รวย ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ ให้มี ให้โชคให้หมานขอ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ
โดยโดยโดยเนาะ
ลูกมีหยังมีแต่ หนุมือหาคุณพ่อคุณแม่ได้สงสารเมตตาได้มาซอยคนทุกข์คนยากคือพวกลูกลูกก็ดีใจนำขอให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
อายุมั่นขวัญยืน ขอให้
โดยเนาะ
ขอให้รวย
โดย
ขอให้ยิ้มให้แย้มแจ่มใสเด้อคุณพ่อคุณแม่
โดยโดย แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง เรื่องที่เรื่องทางเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ยังแต่เรื่องดินเรื่องดอนแล้วก็เรื่องเรือนนี่แหละเนาะ
อืม
แต่ว่าเรื่องผ้าหอกผ้าห่มเด้ก็ คู่กันอยู่บ่พอ
อยู่
คู่อยู่เนาะ
นะ
เพอช่วงนี้มันก็สิหน้าหนาวแล้วเนาะ
เลย
ก็ แต่ว่าเรื่องดินเรื่องหยังเพิ่นก็คือให้อยู่ตลอดบ่หรือจั่งใด
เออเพิ่นให้อยู่เพิ่นเว้านำเพิ่นเพิ่นให้อยู่พอได้ลงเรือนลงซานนะ
อืมๆ
ปกติ เป็นคนทุกข์คนยาก
อืม
ลูกกำพร้ากำพร้อยเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ย น้องนุ่งน้องลูกเต้าก็บ่ได้เข้าโรงหำโรงเรียนญ้อนทุกข์มีเงินส่งเสริมลูกนี่แหละ เป็นคนทุกข์คนยาก สิ่งที่ลูกอยากได้คือเฮือน คือดินคือเฮือนบ่อนอยู่ให้ลูกอยู่นี่แหล้วคุณพ่อคุณแม่เอ้ย
อืม โดยโดยเนาะ
ได้มาอาศัยอยู่นำลูกนำผัวนี่แหละลูกผัวก็ บ่มีแม่แม่ตายปะ
โดย
ลูกกำพร้ากำพร้อย พ่อก็พ่อน้ามาเอาเมียใหม่แล้วเพิ่นถิ่มเพิ่นปะ
โดย
ลูกก็ได้มาอยู่กระท่อมน้อยอันนี้แหล้วพอได้สืบให้ลูก อยู่ลูกเช่านำบ้านนำเมือง อยู่ก็อยู่ดินชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นนี่แหละเพิ่นอีดูต้นศาสตร์เพิ่นละให้อยู่คุณพ่อคุณแม่เอ้ย มาเลี้ยงลูกจนว่าลูกจนว่าได้ใหญ่มาปัจจุบันนี้นี่แหละ แต่ว่าส่วนลำบากก็ลำบากบ่อนบ่มีเรือนมีดินอยู่นี่แหล้ว
อืม โดย
ถูกเด้ แต่น้องน้อยก็บ่ได้เข้าโรงเรียน บ่มีเงินส่งเสริม
อืม อืม
โรงเรียนก็อยู่ไกลพ่อแม่คุณพ่อพ่อเอ้ย
โดย แต่เรียนก็ยังเรียนผู้เดียวเนาะ
ยังเรียนผู้เดียวบ่มีเงินส่งเสริม
โดย เพิ่น
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้าต่อปีหน้า
อืม
โรงเรียนก็อยู่ไกล
อืม
ไปนำทอกนำทางก็ ย้านรถย้านรางนี่แหล้ว
โดย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ ได้รถและส่งเสริมน้องน้อยเข้าโรงร่ำโรงเรียน
อืม
กับเรือนรถจักรนี่แหละ
รถหยังรถจักรบ่หรือว่ารถเออ
กับเรือนเท่านั้นแหละ
อืมก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็
เออ
มื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่าวแอก็สิได้ ขอตัวกลับก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ได้มามอบของให้เพิ่นเนาะ ก็เท่าที่เห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ โดย เป็นจั่งใดก็พากัน สู้ๆเด้อเด้อล่ะเด้อ
เออขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายๆ
โดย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 
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย ก็มื้อนี้ก็อ้ายขอตัวกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
เออ
อืม
ว่ามันเด้อแน่ลูก
<laughs>
เออ
เออโอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อ ก็หลังจากเราได้ มอบของให้เอื้อยเพิ่นเนาะแต่ว่าน้องผู้ไปเรียนน่ะมื้อนี้เพิ่นก็ไปเรียนหนังสือเนาะเพราะว่ามันเป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะก็ เพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำก็บ่ได้ลองชุดซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่รู้ว่าบ่าวแอซื้อมาให้เพิ่นนั่นสิพอดีโตเองเพิ่นบ่เพิ่นนั่นนะ แล้วก็ ปึ้มแหน่เนาะแล้วก็ เสื้อแต่บ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิใส่ได้หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอก่อนอื่นก็ขอขอบอกเข้าใจจากทาง พ่อเพ็งและแม่มุกเนาะที่เพิ่นอยู่อเมริกาเนาะได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวแอซื้อ อุปกรณ์การเรียนให้น้อง แล้วก็เสื้อผ้าเพิ่นเนาะ แล้วก็รองเท้า แล้วก็มีข้าวสาร มาม่า ปลากระป๋อง ขนมแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่เด้อ ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ก็ขอให้เจ้าคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาเด้อพ่อกับแม่เด้อ ก็ขอให้เป็นสะพานบุญต่อลูกบัดนี้ตลอดไปเด้อ ก็ขอกราบสบายดีหมดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกราบสบายดีเด้อ